สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาตกปลานะฮะ เดี๋ยวคอยดู ตอดแล้วครับ อืม ไม่ติด เอาเหยื่อไปกินซะละ รอแป๊บนึงฮะ ได้เยอะแล้วครับ กระติกข้างบนเต็มติกกระติกแล้วฮะ แล้วในถุงย่ามนี่อีก วันนี้ปลากินเบ็ดดีมากนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> แค่นิดเดียว <laughs> ตัวใหญ่ก็มีนะ แต่อันนี้ตัวเล็ก เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่ๆขึ้นมาให้ดูนะ ได้ครับ เออ <laughs> เวลา เวลาจะถ่ายกล้อง เอากล้องถ่ายนี่ตัวใหญ่ไม่มากินเลยนะ ได้แต่ตัวเล็กๆ สงสัยมันจะอายกล้อง <laughs> เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูใหม่นะครับ ตอดละ ตอดละ โอ้โห ติด ยุ่งแล้วเบ็ด <laughs> แค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> กดเบ็ดก่อน